ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີເອີ່ຜູ້ຕິດຕາມເນາະທັງຫຼາຍທີ່ຢູ່ໃນ YouTube ຂ້າພະເຈົ້າເນາະມື້ນີ້ ກ່ອນອື່ນກ່ອນອື່ນຢ່າລືມເຂົ້າໄປຕິดตามเนาะช่อง Kuan Oiy มื้อนี้พวกเราเฮ็ดหยังอ่าเฮ็ดสมปูนเนาะสมปูนโบก โบกเฮือนเห็นบ่เน้นๆนักสมปูนเนาะอันนี้เฮาโบกแล้วเนาะตัวนี้เนาะตอนนี้เฮาโบกแล้วเนาะโบก โบกกำแพงช่วงโควิด อ่าเมื่อคืนนี่ฝนตกเฮ็ดให้เกือบบ่แล้วตัวนี้
ง่ายง่าย
อาสัมภาษณ์นักสมปูนยิงก่อนเนาะอันนี้แม่น้องสาวข้าพเจ้าเนาะมันเป็นหยังข่อยคือบ่เฮ็ด <laughs> อย่างแรกเลยเนาะอากาศร้อนหลาย <laughs> บ่แม่นบ่แม่นเพราะว่าหมอยังบ่อนุญาตให้เฮ็ดเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่า แข้งหักเนาะเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ก็เลย ก็เลยต้องเบิ่งซื่อๆก่อน แต่จริงก็เฮ็ดเป็นหมดหั้นแหละนี่โบกจั่งซี้นี่ง่ายๆ เป็นหมดนี่ๆมาเบิ่งน้องสาวข้อยก็สิโบกเลาก็โบกเป็นคือกันเนาะมาเบิ่งโบกกำแพงเอาลง YouTube <laughs> อันนี้แม่นอ้ายอ้ายเขยเนาะเลาโบกกำแพงผู้บ่ความร้อนทั้งๆที่ว่าบ่มีบ่มีแดดแต่ว่าเราเอาพัดลมมาเนาะเพราะว่าร้อนหลาย แบบยุคใหม่ อันนี้ช่างโบกเนาะช่างโบกผู้หญิงก็โบกเป็น ก็คือตระกูลเรานี่แม่นโบกเป็นหมดนับแต่แม่ข้าพเจ้าก็ยังโบกเป็นเนาะอันนี้แม่นน้องสาวอาเสือนี่เอ๊ะเอาจ้ะงามบ่งามมื้อเช้านี้ได้จักฝาละหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแล้วเด้อไวเติบเนาะคุณแม่นน้าบ่าวน้าบ่าวกำลังปิดเหลี่ยมอะปิดเหลี่ยมปิดเหลี่ยมกำแพงจักหน่อยข้าพเจ้าก็เป็นพ่อครัวเนาะจักหน่อยสิไปแต่งกิน แต่งกินให้เขาเจ้าเอาสิไปปอกบักหุ่งก่อนตำบักหุ่งได้มื้อนี้จักหน่อยจะอัปเดตใหม่ นี่นายสั่งอ่ะตอนนี้ก่อนเด้อจะหน่อยสิมาอัปเดตใหม่เนาะกินข้าวแล้วเนาะแซ่บบ่ได้กินแล้วแล้วก็เฮ็ดส้มตำเปรี้ยวหวานบรรยากาศกำลังกินข้าวเนาะตอนนี้กำลังจะกินข้าวสวยช่วงโควิดพี่น้องกันหมดเนาะแถวนี้เนาะบ่ผู้นี้ยังบ่ยอมพักผ่อนยังเฮ็ดต่ออันนี้มันติดเหลี่ยมนะโอ้ยเริ่มฮ้อนแล้วเริ่มฮ้อนแล้วอืมอันนี้มาประจำ
กินส้มเด้อ
มาบอกพ่อ
โอ้คักๆ
เดี๋ยวกำลังสิไปกินข้าว
มันอยู่ที่นี่ว่ะอยู่แล้วก็ปัก
ใกล้สิแล้วเบิ่งอาหารก็
เขาเรียกจะมาเท่านี้ อันนี้อาหารยัง
ของกินตาแซ่บ
เออเขาจับ
เปรี้ยวหวานนี่มันของกิน
เคยเอาบ่ข้าวนี่
ก้อยหอย
อันตรายเนาะเซฟจบมาจากประเทศไทย
เอาเสือเสร็จ
เขาเขาจับอ่ะ
บ่กินข้าวบ่อ่าตอนนี้
อืมอืม
อ่าตอนนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดทใหม่บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้เด้อสองระยะกันหน่อยเราสิเอาหอยมาให้เขาเจ้าไปกินเอาก้อยหอยตู้เย็นมันมีหยังตู้เย็นใส่ว่าข้าวก่อนนี่หอยหอยเอาไปเก็บมือบ้านหอยจะมามีก้อยหอยเด้โอเคบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามเด้อบายบาย